โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QuartumJG นะครับผม ก็วันนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ สงขลานะครับผมอำเภอนะครับผมหาดใหญ่นะฮะตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไป สวนสาธารณะนะครับผมก็จะเป็นสถานที่หนึ่งสถานที่นะที่ เวลาผมกลับบ้านมานะก็จะแวะไปนะครับ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดู วิวสวยๆนะฮะวันนี้ โอเคติดไฟแดงนิดนึงนะฮะตรงนี้ วันนี้เราก็มากับน้องชมพูหรือฟิโน่ของผมนั่นเองครับตอนนี้ไมค์เสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีแต่เกวัดไมค์นะฮะหรือว่าที่วัด ในส่วนของน้ำมันนะครับผม ตัวอนาล็อกตัว เกวัดพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้บิดขึ้น120ก็ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ ก็ นะครับเราก็จะขึ้นสะพานตรงนี้โอ้โอ้โอ้ ขึ้นสะพานตรงนี้ไปนะครับก็จะลงหน้าเซ็นทรัลพอดีนะเดี๋ยวพาไปดูหน้าเซ็นทรัลกันหน่อยว่า เซ็นทรัลหาดใหญ่เป็นยังไงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าเซ็นทรัลนะครับ ว่าฝันไหน ก็มีป้ายเขียนว่าหาดใหญ่นะฮะตรงนี้ โอเคแต่เราเป้าหมายเราก็คือไปดูเมืองหาดใหญ่กันนะครับผม พี่แก๊ป ขอแซงหน่อยขอบคุณครับ โอ้กว่าจะบิดตัวออกตัวได้ลูกเอ้ย เราไปชมบรรยากาศนะครับ เอาให้ขอแว้นแป๊บหนึ่งนะครับถ้าไฟแดงหน้าไม่ติดก็รอดไปนะฮะ ไปแล้ว
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
แดงจริงๆเลยนะครับ ก็อันนี้ฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะครับ <coughs> อ๋อเขาคอหงส์ ใช่ใช่ที่เราจะไปคือเขาหงส์ตรงนี้เป็นแยกคอหงส์นะฮะเนี่ยมีป้ายบอกนะครับ ก็คือถ้าเรามองขึ้นไปบนเขานะมันจะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับมีพระพุทธรูปนะครับผมบนนั้นก็จะมีอยู่บนเขาเขาเรียกว่าเขาคอหงส์ นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับเดี๋ยวไงขอวาร์ปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกลัวแบตหมด <laughs> โอเคครับเดี๋ยววาร์ปกันไปกันต้องสังเกตง่ายๆนะครับเจอ MV ซ้ายมือ ถูกแล้วนะครับเจอ MV ซ้ายมือนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวเลี้ยวเข้านะครับ โอเค อันนี้ก็เข้าไปเลยนะครับผมเนี่ยครับสวนสาธารณะเทศบาลหาดใหญ่นะครับ อันนี้เราก็ขับเข้าไปนะครับเดี๋ยวรถกระจกลงนะฮะ ต้องวัดอะไรไหมอ่ะ ไม่ต้องใช่ไหม ขึ้นเขากันดีกว่านะครับลูก อันนี้เป็นท้าวมหาพรหมนะ ขึ้นด้านบนก่อนแล้วกัน นะ นะครับ มาดูนะครับว่า ฟีโน่ผมจะขึ้นเขาไหวไหมนะครับ จริงๆขึ้นได้สองทางนะ แต่ว่า ผมไม่มั่นใจว่าขึ้นทางไหนใกล้กว่านะครับ เนี่ย คนพาก็ยังไม่รู้เลยนะครับ โอ้ดูดิ ธรรมชาติมากนะครับโอ้โหเย็นมากคุณผู้ชม โอ้โหดีนะน้ำมันเติมมาเต็มถัง ขอแค่ฝนไม่ตก ควรตั้มก็สบายใจ นะครับผม โอ้ขึ้นมาครับโอ้คุณลุง โอ้สุดยอด โอ้คุณลุงแบบเดินแค่เดินนี่เขาเดินออกกำลังกายนะผมไม่ใช่ว่ามาเดินเล่นนะต้องบอกว่าเดินออกกำลังกายครับบนเขานี่คือ อากาศบริสุทธิ์มากนะครับ เขาแบบโอ้โห โอ้โหรถผมนี่ฮะ เราจะมองเห็นวิวนะครับ แต่ว่าในภาพในกล้องเนี่ยอาจจะมองยากหน่อยนะครับ เนี่ยไอตอนขึ้นเนี่ย คิดว่าหนักแล้วนะเดี๋ยวดูตอนลงนะ โอ้โหแล้วโอ้โหไม่มีรถไม่มีเกียร์ไม่ชินด้วย ฮะโอเค เดี๋ยวผมเฮ้ย โอ้ย งู ตกใจ ตรงนี้มันธรรมชาติจริงๆนะคุณผู้ชม ตกใจ ตกใจจริงเมื่อกี้ โอ้ นี่ผมปล่อยไหลเลยนะ ปล่อยไหลก็บิด แล้วขึ้นเขาอันเนี้ยมันเป็นเขาสองลูกนะครับไม่ใช่ลูกเดียวนะ จริงๆอ่ะถ้าเราไอทางที่เราจะลงอ่ะจริงขึ้นทางนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากมาขับรถเล่นนะครับ เพราะตอนก่อนที่กลับมา หาดใหญ่เนี่ยคือ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกนะครับ คือถ้าจังหวัดอื่นนะครับ หรือว่าภาคอื่นส่วนมากเขาจะเป็นในเขาเรียกว่าหน้าหนาวนะครับ แต่ว่าของผมบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าฝน มีฝนแล้วฝนอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะตรงนี้ก็เป็น รูปพระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะ สวยงามมากๆนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพา ทุกคนนะครับ ไปดูวิวกันก่อนนะครับผมด้านหน้าว่าจะเป็นยังไง นี่นะบรรยากาศ นี่บรรยากาศ องค์พระนะครับผม เป็นไงเมืองหาดใหญ่ นะครับ เมื่อกี้นะฮะที่เรา มานะครับก็คือตรงนู้น แล้วเรามาจากเส้นนั้นนะครับผมมาตรงนี้ แล้วก็นี่ตรงนี้เป็นเดี๋ยวผมซูมให้ รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ตรงนั้นเป็น MV นะครับผมที่ทางที่เราเข้ามานะครับ ดูดิ ตรงนู้นมันจะเป็นมัสยิดนะครับผมตรงของทางไปสงขลานะจะพามาดูฝั่งนี้ วิวแบบสวยมากนะครับ ตรงนู้นเป็นน้ำทะเลนะฮะตรงนู้นน้ำทะเล ตรงนู้นจะเป็นเมืองสงขลานะครับที่เราจะไปได้นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ สวยงามมาก นะครับผมอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้เขามีกระเช้าด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งกระเช้ากันนะฮะ นี่ก็เป็น ซื้อตั๋วจำหน่ายนะครับผม ครับ โอเคครับเราได้ตั๋วมาแล้วนะฮะอันนี้จะไปขึ้นกัน
ท่านคะ
คนเดียวครับ
รบกวนฉีกบัตรไปเล็กตามรอยกลับด้วยนะคะ
ได้ครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่บนกระเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้นะฮะได้ใบมาแล้วนะ1ใบนะครับ100 บาทนะครับผมในการขึ้นมานะบนกระเช้าเดี๋ยวพาไปดูนะว่าวิวเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับทางเข้าเขาก็จะมีการให้เราเซ็นชื่อนะครับผมแล้วก็ซื้อตั๋วแบบนี้นะครับผมที่พี่เขาจำหน่ายตั๋ว โอ้ แบบ โอ้ คือแบบครั้งแรกนะครับผมบอกเลยว่าครั้งแรกนะอุ้ยลมเย็นมากนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโซนฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดู นะครับอันนี้เอาออกไปได้นะแต่ว่าเราไม่อยากเอาออกกลัวกล้องตกนะ ครับจุดหมายของเราก็คือไปกลับฝั่งนู้นนะครับผมอันนี้ขึ้นคนเดียวนะฮะดูดิรอบข้างไม่มีคนเลย นะครับผม อันนี้นะ ก็นะครับถ้าใครที่มา หาดใหญ่แล้วนะครับก็มาสถานที่ก็คือตรงเขาเรียกว่า ด้านบนได้นะครับตรงพระพุทธรูปนะครับตรงนี้ ในการท่องเที่ยวนะก็เป็นกระเช้าของหาดใหญ่ที่แรกนะครับที่หาดใหญ่นะครับผมก็เพิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็เลยพามาดูนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วกัน
Hey, I got something.
ตรงนู้นก็เป็นสงขลานะ ตรงนู้นเป็นสงขลา นะครับเดี๋ยวซูมออกไปนิดนึงนะครับ ตรงนั้นสงขลานะ สวยงามมากนี่นะฮะ มีการนั่งรถกลับมาด้วยนะครับ เรานั่งคนเดียวครับผม โอเค เดี๋ยวจุดหมายปลายทางของเราคือด้านหน้าตรงนู้นนะครับโน่นน หาดใหญ่ซิตี้นะจ๊ะ โอเคครับผมก็อันนี้นะฮะเรามาถึงปลายทางแล้วนะฮะก็ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ให้เรานะครับ มากราบไหว้สักการะได้นะครับผม เส้นทางที่เมื่อกี้ที่เรา ไม่ได้เลี้ยวขึ้นมานะฮะตรงนี้ก็จะเป็น สวยงามมากๆครับผม ด้านล่างก็มีช้างสามเสียนนะครับ นี่สวยมากเลยพญาครุฑ ในส่วนของ อีกหนึ่งอันนะครับสำหรับ เขาเรียกว่า วิวสวยงามมากๆนะครับ ตรงนู้นก็ สงขลานะครับเส้นนั้นเป็นลพบุรีแล้วไม่เข้าสงขลานะ โหแบบ ตรงนู้นแบบสวยมากนะครับ
A few moments later.
อ๋อนี่ ขอบคุณครับ ครับ โอเค ไปเรากลับมาแหละ โอเคครับผมก็เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาชมวิวแล้วนะครับ ของเมืองหาดใหญ่นะครับผมแล้วก็อันนี้นะเดี๋ยวทางนี้คือทางลงนะฮะ ทางลงก็ มันจะชันๆหน่อยนะเพราะ เหมือนทางขึ้นนะครับผมขึ้นไปยังไงก็ลงแบบนั้นแต่ว่าผมลงคนละฝั่งนะตรงนี้ก็จะลงไป ส่วนของเจ้าแม่กวนอิมได้นะครับผมอันนี้ก็สำหรับใครที่ ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเองนะครับก็ต้องระมัดระวังนี่ดูโอ้โหเป็นไง ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ โอเค อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ตอนนี้มันก็จะเป็นทางขึ้นไปนะครับเมื่อกี้นะครับที่เราลงมานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปต่อนะครับ ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมสามารถขึ้นไป ไหว้ได้นะครับผมโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราลงกันต่อนะดูทาง โค้งด้านหน้าเป็นโค้งหักศอกนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะ เราก็ค่อยๆเบรกนะครับค่อยๆสไลด์เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับปล่อยให้เขาไหลไป เพราะด้านหน้ามีรถสวนมาด้วยนะต้องระมัดระวังนะครับ ตรงนี้โค้งหักศอกนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่มีเกียร์อะไรเนี้ยไม่น่าเป็นห่วงนะครับ โอ้เห็นไหมเห็นไหม โอเค นะครับอันนี้ก็ ถ้าใครนะครับที่มาหาดใหญ่นะครับ ก็อยากให้ลองมาตามกันดูเนาะที่ผมพาไปนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครมาแล้วก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าสะพานแขวนนะ ปกติวันเด็กเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับตรงนี้เป็นสะพานแขวนนะ นี่เป็นสวนสาธารณะนะครับสามารถ เอา คือถีบเรือนะครับผมหรือปั่นเรือนะฮะได้นะครับก็จะมีให้เช่าอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่าเราก็คงไม่ได้ไปเช่านะครับยังไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พามาดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อีกหนึ่งที่ของ หาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับตรงนี้ก็มีซื้อของอะไรได้ครับมานั่งกินตรงนี้ได้ครับโอเคงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ